อ่าวันนี้เราเข้าร้านอาหารดีกว่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนเน่ทำอะไรให้กินนะ เชฟเนเน่ค่ะรับออเดอร์หน่อยค่ะ จะสั่งอาหารค่ะ
สวัสดีจ้า
เอาวันนี้ขอข้าวไข่ดาวจานหนึ่งได้ไหมคะ ไม่ค่อยมีเงินเลย
ใจใจยาว
ไข่ดาวค่ะ เร็วๆค่ะหิวแล้ว
สวัสดีจ้า
ทำอะไรอ่ะ แอบดูเชฟดีกว่า อะไรคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
จัน
จานเหรอ โอ้แล้วไหนไข่ดาวอะคะ
ใจยาวนี่
ไข่ดาวทำเสร็จหรือยัง
ไม่เจ็บ
ไม่เสร็จ หิวแล้วว่ะ
สวัสดีจ้าเสียใจใหญ่
เสียงอะไรอ่ะ
ป๊าป๊าเสียง
อ๋อไม่เอาไม่เอาทำกับข้าวก่อนนะ
โอ้
ลูกค้าหิว ลูกค้าหิว อย่าลืมปรุงด้วยนะ เอาเข้าเตาอบเหรอ อุ้ยร้านนี้สกปรกจริงๆเลย ใช้เท้าด้วย หืม เดี๋ยวให้หนึ่งดาวนะ แอบดูดีกว่านะ วันนี้พ่อ วันนี้แม่ครัวเนเน่ทำอะไร อุ้ยดูดิใช้เท้าอีกแล้ว ร้านนี้ไม่น่ากินเลย ไม่ถูกสุขลักษณะเลย
นั่น
อ๋อนั่งด้วย บังคับลูกค้าอีกต่างหาก
เดี๋ยว นั่น
เอานั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวจะกัน
โอเคค่ะ ไม่ใช่ขานะคะเชฟ
เอ๊ะ
ขอไข่ดาว ไข่ดาวเสร็จยังคะ โอ้ยปรุงไข่ดาวด้วยอ่ะ
นั่น
อ๋อนั่ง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  ขอดูด้วยได้ไหมคะ
กันนั่น
นั่งค่ะ ท่าทางจะอร่อยแน่ๆเลยเชฟ เชฟทำอะไรคะ
เค้กอาหาร
เอาทำอาหารเหรอ แล้วเอาตะหลิวเข้าไปทำอะไรอ่ะ โอ้ตอกไข่ตอกไข่ เอา เอาเอาสกอตไบรท์ไปทำอะไรอ่ะ
และกัน
โอ้ล้างจานด้วยเก่งจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยเชฟรักสะอาดนะ โอ้ยร้านนี้เนี่ยให้ให้สี่ดาวนะ หักไปดาวหนึ่งเพราะใช้ขานะคะ แล้ววันนี้ลูกค้าได้กินหรือยังอะไข่ดาวอะ
ตัวเด็กอะ
อ้ำอ้ำหิวค่ะ หิว
ตัวเด็กอะ
เอาไข่หน่อยค่ะเอาป้อนหน่อยค่ะ ป้อนไข่หน่อยนะคะ
ตัวเด็กอะ เดี๋ยวก่อน
อ๋อเดี๋ยวก่อนด้วย ทำไมล่ะคะ โอ้วันร้านนี้รอนานดีกว่าไปแล้วบายบายเชฟไม่กินแล้วนะ
กินจ้า
อ่ะอ่ะอ่ะขอกินนะ
เดี๋ยวก่อน
เอาเดี๋ยวก่อนอีกแล้วไข่ฟองเดียวเนี่ยนะเชฟ
ไก่
ถ่าย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเอา
เดี๋ยวก่อนกัน
เสร็จยังคะ โอ้เวลาผ่านไปไข่หนึ่งฟองใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงผ่านไป สุกหรือยัง สุกแล้วว้า ยังไม่สุก
A B A B
ช่วยด้วยเหรอ Help me Help me
A B
ทำไงอ่ะ ลูกค้าไม่ลูกค้าไม่ได้กินหนึ่งชั่วโมงผ่านไปไม่ได้กินบายบาย
Oh no, vivo, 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 vivo.
ไม่กินร้านนี้แล้วบายบายค่ะเชฟ
Vivo, vivo, vivo. Oh no. Yeah.